ฉลามครับ โอ้โห มีตัวเล่นเม็ดซะด้วย อะไรอะไรมึงเปิดไมค์หาหาหาพระบิดามึงเหรอ เปิดไมค์หาพระบิดามึงเหรอ ชื่ออันนี้ชื่อภาษาอินเดียอ่านว่า เอ่อ อ่านว่าชื่อภาษาอินเดียมันอ่านว่า อ่านว่า โอ้ขอโทษครับ ขอขอโทษครับ มึงมึงเน็ตกากเองหรือเปล่า มึงเน็ตมึงเน็ตอะมึงเน็ตกากหรือเปล่าครับ อะไรมึงคิดว่ามึงติดเม็ดแล้วมึงจะเท่เหรอ ดูกูดูกูไอ้น้อง มาดูครับว่าคนมันติดเม็ด โอ้ย ไอ้ไหนเปิดไปวะก็อยากรู้อ่ะ เฮ้ยมันบังแผนที่ อ่ะเอาออกก่อน เหี้ย นี่เม็ดหมดทั่วไป อะไรฮะโอ้ยดึงมาโอ้ยกูเดินผิดเลนเหรอ มามึงมามึงมา เจเจเดเจเฟเจโฟเจตาเจเฟเจเจโฟเจเมเฮจาเจโจเดเจโฟอ่า เจเทเดตังเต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  เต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 ตังตังเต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 ตังตังเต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  ตังตังเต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  โหดจัด มาดูครับว่าสเต็ป ตัวใหม่มันก็แรง late game นะผมเคยเล่นแล้ว ไอ้เฮียมันจะมาไหมครับ โอ้ยโอ้ยน่ากลัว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 มึงมามึงมากูดูดเลือดกูดูดเลือดกูดูดเลือดสวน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 เออไม่ไหวโอ้ยกูไม่ไหวกูไม่ไหวกูไม่ไหว อ้า ถึงเวลาที่ผมจะล้างแค้นแล้วล่ะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวฝั่งนั้นมาเล่นอะไร มาเล่นเมจสองเหรอ ใช่สอง <laughs> สบาย โอ้ยแหลกแหลกแหลกขอโทษครับ อืม เดอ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  อย่าให้กูไม่ว่าสีแล้วมึง มึงตายอ่ะเอากูบอกไว้ก่อน กูเกลียดไอ้ตุ่มตุ่มเนี่ยมัน ไว้ตรงนี้ก็ได้ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว มึงมาดิมึงมามึงมามึงมา เออไอ้พวกลูกกระจอกกูไปแล้วกูสู้มึงไม่ไหว ไอ้พวกสามบาทไอ้อันนี้กี่บาทไอ้พวกสี่บาทโอ้โหราคาโคตรไก่อะ ไปละ ไปดิโอ้ยมันจะตายมันจะตายด้วยนั่น มันจะตายด้วยนั่นมันจะตายด้วยนั่น มาเดี๋ยวกูยืนให้กูยืนให้กูยืนให้มึงถอยไปเพื่อนมึงถอยไปมึงถอยไปกูไหวกูไม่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 ไหว ถอยหาพ่อมึงเหรอ ไอ้ลิงไอ้เหี้ยมึงจะถอยหาพ่อมึงเหรอ มึงถอยหาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อะไร ไอ้ลิงไอ้ไอ้ไอ้ส้นเท้าไอ้ แบบ เล็ก บัว มันก็บังแผนที่อยู่ดี โหโหพ่อง เดี๋ยวกูเอามันเอง มึงคอยดูกูนะ แค่กูยังของไม่เกิดเฉยๆโอ้ยมันหิวอะ เราต้องเล่นแบบมีสเต็ปนะครับ ใช่มันของเกิดแล้วเรายังของไม่เกิด เราจะฟาร์มก่อน เราไม่ไหวตอนนั้นเราจะไปช่วยเลนอื่นก่อน เราจะไปช่วยเลนเมดนะครับ เราจะไปช่วยยืนให้ ไป เฮ้ยเอามันเลยเอามันเลย มึงมาเลยมึงมาเลยไอ้สัส โห เสียงมึงเหมือนแบบมึงของน้ำลายอ่ะเออ ฝั่งมันฝั่งมันกระจอกนั่นน่ะตัวกระจอกนั่นน่ะ ไปเลย กูควรล้วงเมดเลยแต่ว่ามันแหลกอ่ะ เป็นควยอะไรไม่รู้แม่งชอบแหลกตอนนี้อ่ะ เราเล็งเปิดไม้แล้วครับจังหวะนี้ โห จำแตกแน่เลย ไม่เป็นไรเราไม่ได้ซีเรียสเรามันไม่ใช่แรงอะนะถ้าแรงกูจะหยิบตัวที่ดีกว่านี้มา มันรุมฝั่งนี้ฝั่งนี้มันก็จะเหลืออะไรล่ะเออรุมไปสามตัว เราของไม่เกิดนะเราต้องได้สัก ชิ้นสองชิ้นก่อนก่อนที่จะตายไป ผมว่าเดี๋ยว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  เอาเจ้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 า ฮัลโหลฮัลโหลโอ้ยเจ้าเจ้าเจ้า ใจกูไม่ไหว มึงติดเม็ดได้ยังไงวะ อ๋อ กูแจกเลยนี่หว่า ขอโทษ อ๋อ รู้แล้วทำไมฝั่งเรามันไม่งอกไอเนี่ย แทงฝั่งเรามันมันไม่เติม มันมันเล่นกาก แทงฝั่งเรามันเล่นกาก อย่าไปว่าคนอื่นอย่างนั้นสิ เราก็เล่นกากไม่แพ้กันละ ใครพูดวะ อืม เคลียร์คลิปก่อน มึงมา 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 มึงตาย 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 มึงตายไอ้สัตว์ วาจากูเป็นประกาศสิทธิ์เว้ย ไอ้ควาย อ่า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 มึงตาย มึงตายไอ้สัตว์ ประกายกูเอ้ยไม่ใช่ดิ วาจากูประกาศสิทธิ์เว้ย เฮ้ยพ่องอ่ะ ขอโทษ ขอโทษ ไม่ได้ ไม่ได้ตั้งใจ วาจากูประกาศสิทธิ์ ขออีกชิ้นหนึ่ง กูให้หมดอ่ะ อีกชิ้นหนึ่งกูให้หมดอ่ะ เออ พูดจริง ไม่ได้คีโม่ มา กูว่ากูไหวเว้ย เฮ้ย มึงช่วยกูหน่อยดิ ฮะ โอ้ยเฮียลิงโคตรเบา ไอตัวตัวนี้ตัวอะไรวะ อ๋อ ดีหรอก เออ หาไลฟ์เล่น อาร์ วี ทุกวันแม่งเลยปั๊มแรงไอ้สัตว์ แม่งว่างจัด อืม เราต้องซื้ออะไรบ้าง ซื้อดาบลด damage พอเราได้ดาบลด damage เราก็จะไร้ความต้านทาน แล้วก็จะไปใส่นัวกับคนอื่นได้ดิ ไอ้เหี้ย คิวกรอฟเกียร์ get up ไปเลย กูไม่ได้หวังให้ กูไม่ได้หวังให้กูชนะ กูกูก็ชนะ เพราะกูคือเจ้าทะเล กูจะถอยป้อมนี้ เพราะว่ากูมันพันพันก๊อปไม่ใช่พันแท้ ไม่เคยใส่ป้อมเลย มึงไฟกันไปเถอะ กูจะเอา กูจะเอา เอ่อ ป้อมนี้ ศัตรูไม่รู้เพื่อนไม่รู้เว้ย ไม่ กูยืนหนา กูยืนหนา โอ้โอ้โอ้มันมา มันมาเคลียร์บ้านแล้ว มาเคลียร์บ้านแล้ว เราไปก็ได้ ว้าฮ่าฮ่าฮ่า ลงมาเลย ไม่กล้าเนี่ยว่ะกระจอก ไปดีกว่ามาสองพี่สยองขวัญ เฮ้ยไหวไหม มันคิดว่ากูไหวปะ กูว่ากูคิดว่ากูไหววะ กูคิดว่ากูไหววะ กูไหวตัวนี้กูไหวตัวนี้กูไหวตัวนี้เว้ย วาจากูประกาศสิทธิ์ บ๊ายบาย แทงเราเล่นไม่เป็นน่ะพูดตรงๆนะ แทงฝั่งเขากากกับฝั่งเราอีกแต่ว่าเขาดึงโหดอะ เลิกเปิดไมค์ซะไอ้ลิงไม่งั้นกูจะแบนไมค์มึง ฝั่งนี้โดดแล้ว โอ้ไอสัตว์สา ไอสัตว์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 ไอเดี๋ยวเดี๋ยวกูดูเองไม่ต้องห่วงกูกูกูฟาดเองกูฟาดเองกูกูแช่แข็งกูกูไม่ไหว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 กูขอโทษกูขอโทษ กูรับ damage กูก็เปรียบเสมือนแทง รอดาบลด damage กูมากูจะไปแทะป้อมมึงแบบ แทะแม่งให้แตกเลยอะ รวมตัว จบป้อมแม่งเลยมึงอยู่กับกูมึงอยู่กับกูกูจะพาจบป้อม เชื่อกูกูเป็นตัว damage เราจะแบบ ค่อยๆใช้สูตรฝั่งนั้นไม่รู้ฝั่งเราไม่รู้ เราจะสอยป้อมนี้ป้อมเดียว มึงมึงมาดิไอเตลเซียนไอเตลเซียนมึงมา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 ไอเตลเซียนมึงมามึงมามึงมา กูไล่ให้กูไล่ให้อ่ะเด็มาเด็มึงมาเด็ มึงมาเด็ ราวราว เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงกันมึงกันให้กู มา ไอสัตว์ไม่เข้าให้กูเลย กูสู้ไปล้วงอ่ะไอ้เหี้ย เพื่อนฝั่งเราก็เออเนาะ ถอย น่านโง่อีก คุย ดีนะกูออกกันเวทแล้วกูไหวกับ ทุกตัวแล้ว ถ้าเราออกเกาะเกิดแล้วก็ ออกดาบแดง ใช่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  จบป้อมครับ เดี๋ยวอ้ายสิมาจบป้อมกันเด้อครับ มาเด้อมาเด้อ มึงมาสิมึงมาสิมึงมึงมาสิมึงมาสิ มึงมาสิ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  มึงมา ไอ้มิดแกรนไอ้มิดแกรนไอ้มิดแกรนกูกูกูไม่ไหวกูไม่ไหวไอ้มิดแกรน อย่าให้กูเปิดไมค์นะมึง โอ้ไม่น่าสุ่มธรรมดาเลยเฮียลงนี้เล่นดีกว่า เล่นไก่กันเกินกูกูแบบเดินกับแท้งสองคนอ่ะเดินเป็นอ่ะจะเดินไปจบป้อมมันก็ไม่เดินตามอ่ะมันเดินแยกอ่ะ อะไรวะ ไม่อยากพิมพ์เดี๋ยวเกิดปากเสียงกันเพราะผมไม่ใช่คน toxic โง่ กระจอก ไอ้เหี้ย ดูกู ดู ดูกู ดูกู ดูกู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 ไอสัตว์ดูกู ดูกูไว้ดูกูไว้มึงอ่ะไอ้เหี้ย เก็บสองอ่ะมึงไม่ยังไม่เข้ากันอ่ะ ไอ้กระจอก ดูกูไว้ ป้อมแตกครับยอมแพ้ครับยอมแพ้ลาย ชิบหายแล้วเพื่อนกู้ได้แต่เรากดยอมแพ้ เย้แพ้แล้ว เอา เอาทำไม เมื่อกี้ผลหัวมันเยอะกว่าไหมครับ เออเออกูเล่นต่อก็ได้ ถอนหายใจหาพ่องอ่ะ เฮ้ยเราจบป้อมเลยแม่งเลยไหม จบป้อมเลยแม่งเลยไหม จบป้อมแม่งเลยไหม ไม่ต้องห่วงกูจบป้อมเอง ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง กูจะไปจบป้อมมันเอง ไม่ต้องห่วงกูรอดแน่ๆเอ่อดาบแดงมาดิฮ่าไอสัตว์เป็นไงล่ะมึงไปเราจะป้อมกันเถอะมันตายกี่แล้วนั่นมันตายห้าเลยนั่นจบด่วนๆกูบอกแล้วกูตัวพลิกเกมไอสัตว์เดี๋ยวเดี๋ยวมึงแทงให้กูมึงแทงให้กูอ้อไอ้ซื่อกระจอกกระจอกกูตัวพลิกเกมไอ้สัตว์ไอ้หนูกูตัวพลิกเกมไอ้กระจอกกระจอกกูตัวพลิกเกมไว้กูตัวพลิกเกม อื้อหือเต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 ออ่ะไอ้พอละอืมเน็ตแม่งกากอย่าให้กูหัวเราะนะมึงจำนวนเข้าร่วมหมดห้าห้าจะลบกับเพื่อนกับเพื่อนด้วยใช่ไหมเออเออโอเคอืมเอามามึงอ่ะไอ้เชี่ยอีกหนึ่งอันเอามาเอามาทำไมวะเอามึงเอามามาทำทำไมวะมันทำทำไมอันนี้คืออะไรอ่ะเริ่มเรียนอะไรคืออะไรอ่ะอ๋ออ๋อโอ้ว้าวว้าวโอ้ my god oh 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 my business my business oh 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 my business เหี้ยคุย ดูซิมีอะไรบ้างกิจกรรมวันนี้ อู้ skin อะไรอ่ะทำไมมันสวยจังวะ ว้าว อ๋อมันแจกด้วย โอ้ โอ้ my gosh ชวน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  ชวนกูชวนหมดกูชวนหมด กูชวนหมดโอ้ไม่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 กูไม่เข้าไรกูไม่เข้าไรกูขอร้องโอ้ดีดีดี ไหนเมื่อกี้ skin อยู่ไหนเออนี่นี่กดรับ เอามา กูไปชวนกูชวนหมดกูชวนหมดชวน ชวน ชวนหมด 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 อ่ากูไม่รู้ว่าใครบ้างเพื่อนเก่าเพื่อนแก่อะไรไม่รู้เชิญหมดไอ้เช่นนี้ใครก็ไม่รู้ไอ้เช่นนี้กูก็ไม่รู้จักไอ้เช่นนี้กูก็ไม่รู้จักเหมือนกัน ชวนหมดชวนหมดอ่ะเขาหลอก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 แล้วเออ อืม อะไรกดโค้ดช่วยเพื่อน ใส่โค้ดตัวเองได้ไหม เออเดี๋ยวเดี๋ยว ช่วยฉันหน่อยฉันคือขีด เอ่อโค้ดกูโค้ดกูเอง โอ้ อู้ได้เหรียญมาอีกหนึ่งอัน นี่คืออะไรไม่รู้ อ่ะเล่นเกมใหม่ โยโย กูแค้นอ่ะ อืม มันมีอะไรให้กูควรดีว่า ใส่คูปองใส่คูปอง ชอบลูกสาวแม่ครับถ้าแม่ถ้าเกิดมักลูกใครลงทะเบียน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  อ่าลงทะเบียนเอาเอามาเอามาบัตรเอามาบัตร เข้าใจแชร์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 ไปที่ เอ่อแชร์ไปที่ไหนดี แชร์ แชร์ไปที่ ไม่ไม่ได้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  ฮะ กูยังไม่กดแชร์เลยนะ ว้าว skin ขอบใจ เออเราจะเล่นอะไรกัน โอราจิโอไดโอราจิโอได เน็ตกากไอ้ อาจูเอาเวเอาเวเกมไม่ได้ อ๋อ ต้องเล่นสิบเกม อ๋อ ขอโทษแล้วกัน อู้ ครับ อืมแต่ แต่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  แต่ แต่แต่ แต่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  ไม่ไม่กูไม่กดเลย หากดเล่นหนึ่งหนึ่งด้วย หาเล่นหนึ่งหนึ่งด้วย ปะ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  ปะปะปะ ปะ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  วันนี้ผมจะมาหนึ่งหนึ่งกับอิตาโดริยูจิ โอเค กูไม่ได้ กูก็ไม่เอา เฮ้ยอาปายเอ้ยเพื่อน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  โอ้เพื่อน ออนอยู่นี่หว่า อืมทำไม